คลิปนี้ขอเตือนภัยศิษย์อาจารย์กู้ค่ะ คนที่ชอบกู้เงินทั้งหลาย กู้เงินไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ แต่เราจะรู้สึกผิดถ้าเราไปกู้เงินกับแอปผิดกฎหมายค่ะ ซึ่งแอปที่ถูกกฎหมายเนี่ยคุณสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะเนี่ยมันมีลิงก์แนบเอาไว้ให้แล้ว เพราะว่าแอปเงินกู้ที่ถูกกฎหมายต้องได้รับอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยก่อนค่ะ อีกหนึ่งจุดที่ควรพิจารณาคือเงื่อนไขเวลาที่เขาจะให้เรากู้เงิน ถ้ามันเป็นเงื่อนไขที่มีดอกเบี้ยมากกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ยต้องสงสัยไว้แล้วนะคะว่ามันคือแอปผิดกฎหมาย สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยกฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าต้องไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ในขณะเดียวกันเวลาที่เขามีการเรียกเก็บค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียม ค่ามัดจำ ค่าดำเนินการต่างๆเนี่ยถ้าเป็นแอปปลอมนะเขาจะมีการเรียกเก็บก่อนอนุมัติ ถ้าเป็นแอปถูกกฎหมายเขาจะไม่มีการเรียกเก็บก่อน อีกหนึ่งเรื่องคือข้อมูลการติดต่อของเขาที่เราสามารถติดต่อได้ที่อยู่สามารถที่จะติดต่อได้ไหมระบุพิกัดชัดเจนได้ไหมเบอร์โทรศัพท์โทรไปแล้วติดหรือเปล่าที่สำคัญที่สุดที่เรามักจะเห็นในข่าวก็คือเวลาใครที่เจอกับแอปเงินกู้ผิดกฎหมายเนี่ยมันจะตามทวงญาติโกโหติกาเพื่อนฝูงของเราต่างๆนานาเพราะว่ามันเข้าถึงข้อมูลในโทรศัพท์มือถือไงคะรายชื่อบุคคลติดต่อทั้งหลายเนี่ยเราต้องระวังให้ดีค่ะนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีรูปภาพของเราที่มันอาจจะเอาไปตัดต่อเอาไปแบล็กเมลได้ทั้งภาพทั้งคลิปวิดีโอเลยอันนี้ต้องระวังเพราะว่าเคยมีเคสที่แจ้งความมาแล้วเนาะอับอายใช่ค่ะแล้วถ้าแอปผิดกฎหมายเข้ามาอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเราได้แล้วนะคะมันจะรู้ location ตำแหน่งที่ตั้งของเราค่ะเท่านั้นแหละมันตามเราไปได้ทุกที่เลยค่ะน่ากลัวมาก แอปเงินกู้ที่ถูกกฎหมายจะขอข้อมูลเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นค่ะระวังให้ดีนะคะบางทีมีความเดือดร้อนแล้วไปเจอกับมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบของแอปเงินกู้ผิดกฎหมายซวยซ้ำซวยซ้อนซวยเพิ่มเข้าไปอีกอะไรนักหนาก็ไม่รู้ในยุคนี้เนาะโหเส้นทางการเงินโดนอายัดบัญชีเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าแอปเงินกู้ปลอมเต็มไปหมดเลยอะสู้ค่ะคนไทย